บ่มีหางเลย โอเคจ้ะ ฟอสซิล ฟอสซิลภาษาอังกฤษว่าอะไร ฟอสซิลภาษาไทยเรียกว่า no จ้า ฟอสซิลซาก ดึกดำบรรพ์ตอนนี้เปลี่ยนคำแล้วค่ะ เอีย เอาซีซาก บัน เอากงอาม่ามาเลยนะ ซากบันพระ อากงอาม่ามานะคะซากบรรพะ ชีวิน ดูต่อ ปลาเสร็จปั๊บเป็นกบอาวาสกบ กบเขียดอึ่งอ่างตะปาดกบและคณะ กบและคณะ อ๋อ กบเขียดอึ่งอ่างตะปาด รู้ได้ไงว่าตัวนั้นเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เอามือลูบดูตัวมันจะ ลื่นโอ้ยเก่งอ่ะ จะเมือก และประเทศจีนก็รับประทานสิ่งนี้ค่ะ ต่อไปจากกบกลายเป็นอะไร นี่สิ เป็นสัตว์เลื้อยคลานเธอพวกงูพวก งูพวกเต่าเธอจริงๆแล้วงูอ่ะมันมีขานะ <laughs> แต่น้องเป็นไงลูก น้องไม่ได้ใช้ขาหด น้องบอกว่ามันช้าไปน้องก็เลยเป็นอย่างนี้ น้องอะไรนะ น้องก็เลยไปแบบนี้โอเคนะ มีปลา สะเทินน้ำสะเทินบกเลื้อยคลานต่อไปเออะไรลูก